ยังเลยพี่
เราทักทาย
ยังเลย
เริ่มเลย
ครับพี่ ทารีน่าอ๋อทารีน่าเจอในรายการนะพี่ ไม่ได้จีบเขาพี่คุยกันไม่รู้เรื่อง
คือเขาคุยอังกฤษ
ภาษาอังกฤษไง
แล้วเราพูดภาษาอะไร
ภาษาไทยคุยกันไม่รู้เรื่องพี่
ไม่ได้หรอข้ามภาษาเราภาษาอังกฤษเราไม่ได้
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขางงแล้วเขาจะไปประกวดอะไรให้เขาดีๆของเขาดีกว่าเจอแค่ในรายการอ๋อพี่เริ่มยัง
แล้วลูกครึ่งแล้วลูกครึ่งไม่ใช่ taste เราเหรอ
ลูกครึ่งคือใครพี่
เริ่มแล้วเหรอ
อารีน่าไง
จมูกใหม่ไหมเนี่ย เหมือนจมูกใหม่อีกแล้วนะ
ก็ถอยทุกซีซั่น
ครั้งก่อนจมูกไม่ได้แหลมขนาดนี้นะ อันนี้หยดน้ำนะครั้งเนี้ยจมูกหยดน้ำมานะครั้งเนี้ย
สวยไหมหน้าละมุนหน้าละมุน
เออ
ตอนนี้ชอบคุณ
แต่ดีขึ้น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 หน้าหวานขึ้นพี่หน้าหวานขึ้นดีขึ้น
กลับไปที่ไปพบเจอทารีน่า
ครับพี่
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่พี่ผมแค่เจอน้องเขาในรายการทัวร์มาลงเฉยๆพี่ ใช่ครับพี่
แต่ลูกครึ่งใช่สเปคไหมได้ไหม
ถ้าถ้าสวยก็ชอบแหละพี่ใช่ไหมล่ะ
แต่ต้องคุยรู้เรื่องก่อน
แต่คุยรู้เรื่องผมพูดภาษาอังกฤษพูดไม่เป็นไง ใช่พี่
เออ
อะไรพี่ เจอผู้หญิงมันก็ชอบไงถ้าถ้าเจอผู้หญิงก็มีความสุขหมดแหละ
ผู้หญิง
I like you baby
อย่ามาเล่นกับไฟ
แต่จริงๆลูกครึ่งหนูก็ไม่ติดใช่ไหม
อะไร
ถ้าเกิดเขาโสดอ่ะถ้าเป็นลูกครึ่งเขาโสดแล้ว
โอ้โหพี่ให้เขา
สามารถสื่อสารได้
ให้เขาไปดีของเขาดีกว่า
ไปถึงคนอื่นไม่ใช่ทารีน่า
อ๋อคนอื่น
เป็นแบบลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะแบบเปิดใจ
ถ้าพูดไทยได้โอเคถ้าพูดอังกฤษงง
เอาเหรอ
ใช่พี่เพราะว่า
คือก็ยังไม่ใช่เชนลูกครึ่ง
คือเราก็ชอบแต่จะสวยแต่เขาคงไม่ชอบเราอะพี่ใช่ไหมล่ะแต่เราก็ชอบเขาอะ
อาจจะไปถามให้ว่าเขาชอบเราไหม
แต่หัวใจไม่ไม่เริ่มเลยเหรอนิกกี้
ไม่ยังไม่มีพี่
ไม่เริ่ม
เออ
ทำไมอ่ะ
อยากไม่รู้อะ
อยากมีไหม
มันไม่อยากมีพี่ พูดจริงมันไม่อยากมีอะ
รีวิวชีวิตโสดหน่อย
มันก็อยู่ตัวคนเดียวมันก็โอโอเคอะพี่ เออ มันไม่ต้องแบบว่าให้ใครมาแบบกังวลอะไรกับเราไง
สนุกกว่าไหม
มันก็มันคนละแบบพี่ ความสุขมันคนละแบบอ่าเป็นไงตอบ safe ไหมตอบ safe ไหม
สุขยังไงแบบโสดเป็นยังไง
ตอบ safe ตอบ safe
มันสุขยังไงมันสุข
มันสุขก็คือวันเนี้ยผมจะไปไหนผมก็ไม่ต้องบอกใครไงอ่าใช่ไหมพี่ ผมจะกลับบ้านกี่โมง ผมก็ไม่ต้องบอกใคร ผมจะทำอะไรก็ไม่มีใครมาคอยแบบกังวลชีวิตผมอะไรเงี้ย
ไม่อยากผูกพันเหรอเธอหรือยังไง
อะไรนะพี่
ไม่อยาก
ไม่อยากผูกพัน
ตาตาเป็นอะไรอะตา ตาเป็นอะไรอะ
ตอบก่อนไม่อยากผูกพันเหรอ
มันไม่ได้อยากผูกพันพี่มันเพิ่งโสดมาหกเดือนเองพี่
แต่หกเดือนก็ถือว่านานแล้ว
หกหกเดือนถ้าเจ็ดเดือนแล้วนะ
เออก็ถือว่า
ใช่พี่
นานแล้วนะ
เหรอมันไม่อยากมีแฟนนะ
แต่
สุดท้ายเราจะไม่มีแฟนเหรอ
ทั้งอาไทยเขาก็มีหวานฉ่ำนะ
ใช่พี่แจ็คเขาก็มีเขาก็น่ารักไงครูแจ็คไทยเขาก็น่ารักไงเออ ก็อยู่คนเดียวมันก็มีความสุขพี่เคยอยู่คนเดียวปะล่ะ
อยู่วันเนี่ย
แต่ถ้าอยู่ได้ไม่ใช่
เกิดมายังไม่มีใคร
ไม่ใช่ อยากจะบอกถ้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่ได้
เออดี
มันมีความสุข
แล้วสุดท้ายเธอจะอยู่คนเดียวตลอดไปไหม
ตลอดไปมันไม่รู้ไงพี่ ถ้าเกิดวันหนึ่งอะจะพลัดจะผลูอะมันก็ไม่แน่ไงแต่ว่าทุกวันนี้มันอยู่คนเดียวมันก็โอเคอะพี่มันก็สบายใจอะ
แล้วสนิทแล้วใช่ไหมมิกกี้ตอนนี้แผลใจมันสนิทแล้วใช่ไหม
มันก็ดีขึ้นพี่ ใช่พี่
แต่ยังไม่สนิท
มันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยเศร้าอ่ะ อืม
แล้วมีสาวๆมาขายขนมจีบเราบ้างไหม
ไม่มีใครจะมาขายขนมจีบผมอะ
เออ
ไม่ฮอตอุ้ยน้ำลายไหลเลย ไม่ฮอต
จริงเหรอ
ไม่ฮอตไม่ฮอต
คนอยากจะเข้าหานิก
ได้
ไม่มีคนคนก็กลัวผม
อ๋อ
ใช่พี่
เออเราไปทำอะไรเขาถึงกลัว
เอาก็ดูข่าวผมแต่ละพี่ search Google ชื่อผมอะมีข่าวดีๆป่ะล่ะ
นิกกี้และฉัดปุ๊บ
เออ
เอาลอง search ดินิกกี้ณฉัตรอะ
กด กด enter ปุ๊บกด
อาจจะลอง
ถามจากทางบ้านเขาถามว่าแล้วน้องที่เคยฝึกงานในทีมอ่ะ
อ๋อพี่ พี่ พี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
เอาอะไรอยู่
อ๋อโอ้โหเน้นไวเลยเนี่ย ลงก่อนชาวบ้านเลยอะลงก่อนชาวบ้านเลยอะช่วงเนี้ย
อ่ะเลขาคุณอ่ะเลขาน้องฝึกงานคุณอ่ะ
เป็นน้องพี่เป็นน้องน้องโกลันเป็นน้องพี่เป็นน้องครับพี่เป็นน้อง
เออ
น้องน้องเป็นน้องเป็นน้อง
บอกบอกคนดูด้วย
เป็นน้องนะจ๊ะ
เออ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่เปิดใจ
ใช่ที่อ่ะพี่อะไรนะ
เปิดเปิดใจแม่ตอนนี้เปิดใจกับความรัก
เปิดใจคืออะไรพี่
หมายถึงว่ายังเปิดให้ความรัก
เปิดเปิด
เปิดความรัก
เข้ามา
เข้ามาก็พร้อมคุยอะไรแบบเนี้ย
กับเออ
โอ้ไม่มันมันยังมันยังไม่อยากมีแฟนเลยพี่พูดจริงพูดจริงเออมันยังไม่อยาก
เออ
ยังไม่อยากมีแฟนเลยจริงๆ
มีแฟนเลยอะ
ก็คือยังไม่เปิดใจแหละ
พูดจริง มันก็อยากอยู่อยากอยู่คนเดียวอะเอออยู่คน
เออ
โสด
เดียวมันก็โอเคอะ
โสดก่อนโสดก่อน
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วเวลาเหงาทำไมนิกกี้อยู่คนเดียวอ่ะ
ครับพี่
เวลาอยู่คนเดียวเวลาเหงาทำไง
วิธีวิธีคลายเหงามันเยอะนะ
อาทิเช่นรีวิวรีวิว
วิธี วิธีคลายเหงาอะ
วิธีการเหงาเพื่อเป็นความสุขให้กับตัวเองอาทิเช่น
มันเยอะ เอาจะเอา จะเอาตอนกี่โมงล่ะ
อาทิเช่นวิธีความเหงา
มือไม่ต้อง มือไม่ต้องเอางี้
เออยังไงอ่ะอย่างนี้อ๋อเอาผ่านมือ
วิธีคลายเหงามันงี้ วิธีคลายเหงามันงี้
อ่ะยังไงบ้างวิธีเหงา
เพื่อนผมเยอะ
อ่า
อ่าผมมีเพื่อนเยอะไง
อ่า
เพื่อนผมก็ผมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวพี่แจ็คแฟนฉันเขาไปญี่ปุ่นเขาไป
อ่า
ถ่ายหนังเนี่ยพี่เดี๋ยวผมก็จะบินไปหาเขาเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยไปเที่ยวกับเขาอะไรเงี้ยพี่วิธีคลายเหงาก็เนี่ยมีเจอพ่งเจอเพื่อนเจออะไรเงี้ยพี่เยอะอืม
อ่า
อ่ะถ้าพี่ถามพี่โกบอย
นะ บัวบอยหน่อย
ครับพี่
โกบอย
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ให้กำลังใจยังไงบ้างกับ
ยังไม่ได้ให้กำลังใจโกบอยเลย
อ่า
ช็อต feel กูเลย
จริงๆพูดจริงพูดจริงไม่ได้ shot feel พูดจริงเพราะว่าโกบอยเนี่ยถ้าเจอกันเฉพาะถ่าย YouTube พี่แล้วก็จะเจอกันเฉพาะถ่ายลูกค้าเพราะผมกับโกบอยเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันถ้ามีลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมาละ
อ๋อ อ๋อ
แต่หลังๆนะลูกค้าน้อย <laughs> ไม่ค่อยมีลูกค้าเหมือนสมัยก่อนพูดจริงก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เจอโกบอยก็มาเห็นตามข่าวที่ขึ้น
อืม
ก็คือ
มาอยู่กันเนี่ย
เห็นข่าว
ยังไม่ได้คุยกันเลยเหรอ
ยังไม่ได้คุยเลย
ยังเลยพี่ยังเลยพี่
เห็นข่าวแล้วแปลกใจไหมว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเพราะว่าเหมือนว่า
เออ
ก็เห็นข่าวขึ้นมาป่ะพี่
อืม
ใช่
เกี่ยวกับสัมภาษณ์ใช่ไหมพี่เออนั่นแหละพี่
อ่า อืม
อืม
แต่รู้ใช่ไหมว่าเขาโดนฟ้อง
มันมัน
ก็เห็นข่าวเด้งมาพี่แต่ว่าผมยังไม่ได้ถามเลยว่าแบบว่าลึกๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่
ก็คือยังไม่รู้รายละเอียดอะไร
ยังไม่รู้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คืออย่างคอนเทนต์เนี้ยเราได้เขาได้มาคุยกับเราไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในนะ
เออว่าเขาจะไปถ่าย
มีการพูดคุย
อ๋อเขาเข้าไปข้างในบ่อยอยู่แล้วพี่โกบอยอ่ะอยู่คนละช่องไงถ้าช่องผมมันจะเน้นแบบบันเทิงบันเทิงใช่ไหมแต่ช่องเขาอะเขาจะเน้นแบบว่าเข้าเรือนจำเข้าอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าของเขาบ่อยๆครับ
อย่างอย่างอย่างเคสนี้มันทำให้เราต้องฉุกคิดเวลาจะทำคอนเทนต์อะไรไหมแบบทุกเรื่องนะเออ
ช่องเรา
หรือว่าหรือว่านิกกี้เวลาทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยมันกลัวพลาดพิงคนอื่น
อ๋อ เราระวังเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวอะของผม
เรื่องอะไรนะ
เรื่องผู้หญิง
แต่เธอก็มีกระแสเรื่องผู้หญิงตลอดนะเวลาทำคอนเทนต์น่ะ
ก็มีแต่โดนด่าเรื่องผู้หญิงนี่แหละผมอะใช่พี่เออเคยเซ็งเหมือนกันนะ search Google ชื่อตัวเองอะ ไม่มีข่าวดีเลย
มันมีมันมีข่าวมานิกกี้เข้าวัดถวายสังฆทาน
เออใช่
ไม่มีเลย
ประธานกฐิน
ไม่มีเลย
ลองไปมูกับพี่มดดำดู
อาหารหมาเนี่ยผมบริจาคเยอะมากนะไม่เคยมีข่าวเลยไม่เคยเลย
เราไม่ลง เราไม่ลงหรือเปล่า
เออ
เราต้องปรับบุคลิกเราไหมเราต้อง
เอาเหรอ
เราอยากอ่ะถ้าเราถ้าเราอยากมีข่าวดีเราอยากมีข่าวอยากให้แบบว่าคนใน
ปรับปรับบุคลิก
Google จำเราเป็นในภาพถ้าเราพาดหัว
จำในรูปแบบไหน
ภาพจำเป็นยังไง
ได้
อบอุ่น
เอ
อ่า
เราไม่ขายไมโครเวฟอ่ะ
อ
ต้องต้องปรับ
ไม่เจ้าชู้
หนุ่มอบอุ่น
เออ
ละมุนรับแฟน
พ่อหนุ่มไมโครเวฟนี่
เออ
แล้วต้องปรับต้องทำยังไง
ต้องต้องปรับต้องปรับตัวให้เป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟไหม
เออไป
มันทันไหมล่ะพี่
ทาน
อ่าน
เหรอ
ทานโน
คนเรามีโอกาสใหม่เสมอ
อ่า เดี๋ยว
ตั้งแต่วินาทีนี้
สัมภาษณ์ครั้งหน้าเดี๋ยวอบอุ่นเลย
เออ
อ่า
สัมภาษณ์ กลางแจ้ง
เดี๋ยวพูด
ร้อนเลย เออ เอา
เดี๋ยวโอ้ยสะใจนะเนี่ยสะใจนะเนี่ย สะใจนะสะใจนะ
อ่ะอย่างเวลาทำ YouTube อย่างเงี้ยพอเดี๋ยวนี้พอสาวๆมาเราจะต้องยังไงบ้างหรือว่ามันมีความเกรงมะ
ครับพี่
มันมันความเป็นตัวเองน้อยลงมะอะไรอย่างเงี้ย
มันโอ้โหถ้าจริงๆก็เบากว่าสมัยก่อนเยอะนะพี่สมัยก่อนอะเราแรงกว่านี้เยอะสมัยก่อนอะไรเงี้ยพี่จนเราแบบว่าโอเคเราก็พอไปดูตัวเองอะก็แรงสมควรโดนด่าจริงๆอะแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าพูดตามตรงอะเราก็ทำเอาแบบทำ feel อะตอนนั้นอะพอทำมันก็ดูแรงจริงๆอะก็เขาด่ามันก็ไม่แปลกอะแต่ว่าตอนนี้พยายามลดแล้วพี่
จริงๆแล้ว เออเราปรับยังไงเราใช้วิธีแบบปรับทัศนคติหรือว่าลดพฤติกรรมลงยังไงอะไร
มันก็ต้องลดคือถ้าเกิดแบบ ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าไม่โดนตัวได้ก็จะไม่โดนตัวพี่ใช่พี่
คำพูดเราอะไรคิดมากขึ้น
คิดมากขึ้นใช่ใช่ใช่คิดคิดมากขึ้นคิดมากขึ้น
เออ เออวาง เออ
อ่าก่อนก่อนพูดคิดก่อน
เราต้องลดความทะเลนลงไหมความทะเลนต้องลดลงหน่อยไหม
อ่า
อะไร
ความทะเลนต้องลดลงหน่อยไหม
ความทะเลนความทะเลน
อ๋อเขาเขาเขาบอกว่าเบากว่าสมัยก่อนเยอะนะพี่เมื่อก่อนมันมันกว่านี้
อ่ะแล้วความเป็นตัวเองอ่ะ
เออ
ตอนนี้ก็เป็นตัวเองอยู่พี่แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเหมือนสมัยก่อนไง
อ่า
เมื่อก่อนวัยรุ่นนะใช่ใช่ครับโตขึ้นนิดนึงครับ
อ่าวัยวัยโตขึ้น
แล้วแฟนๆว่าไงคะกับเวอร์ชันนี้
จริงๆก็อืมมันก็ยากนะพี่เพราะว่าบางทีพอเราแบบว่าทำทำเบาอะไรเงี้ยก็จะมีบางกลุ่มที่ชอบแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไม่ดูละ เบาไม่เหมือนสมัยก่อนเลยอะไรเงี้ยพอทำแรงไปก็มันก็มันหาตรงกลางมันก็ยากๆอ่ะ
มีคนมาชมเราไหมคะว่าเอ้ยเราดูเปลี่ยนไปแบบ
ยังเลย คอมเมนต์มีจะด่าทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกวันนี้ก็ยังด่าหรอ
ใช่พี่ด่าเยอะแต่ว่าผมก็โอเคอะ
อ่าไม่ท้อนะ
ก็ไม่เป็นไรก็โอเคอย่างน้อยเขาก็พิมพ์ชื่อเราอะ
บีบมือแล้ว
ใช่พี่ใช่ใช่
มือเป็นอะไร
ถูมือแล้วถูมือแล้ว
อ๋อใช่พี่
ไม่เราบีบมือน้อง
เกิดอะไรขึ้นนิกกี้
ไม่ไม่เขาด่าดีกว่าเงียบนะ อ้าวสมมติคลิปผมอะคนด่าคอมเมนต์อย่างน้อยมันยังเยอะมันยังเท่นะแต่ถ้าเกิดคนไม่พูดถึงเลยอาจจะน้อยกว่านี้ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเราเรารับได้หมดเลยเหรอในที่คอมเมนต์อ๋อ
รับได้พี่รับได้ใช่พี่
ชอบเป็นคนด่าหรือเปล่า
ชื่อมัน นั่นก็
เจอ
แหมเธอมา นานๆมาทีแต่เธอแรงมาก ไม่พูดเลย
ไม่หมายถึงว่าเรารับมือได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รับมือได้แล้ว
สัมภาษณ์มาเก้านาทีไม่พูดเลย
อ่า
พูดคำแรกชอบเป็นคนด่าหรือเปล่า
ได้ภาพเลยได้ภาพเลย
ไม่ไม่พี่มันก็ไม่มีใครชอบเป็นคนด่าหรอกแต่มันชินแล้วพี่ผมชินแล้วไงอืมชินแล้วพี่ก็ดีกว่าไปด่าคนอื่นนะมาด่าผมดีกว่า
เออ เออจริง
ใช่ใช่
รับได้นิกกี้รับจบ
แล้วจบเออถ้าจะด่าใครก็มาด่าด่าผม
อ่า
หรือข่าวใครไม่ดีปุ๊บคอมเมนต์ด่าผมก็ได้ชื่อนิกกี้ก็ได้ ไม่ฟ้องด้วย
ไม่ฟ้องไม่เอาไม่ฟ้องด้วย
ไม่ฟ้องเพราะไม่มีเงินค่าทนายต้องไปจ้างทนาย
หรือทุกอย่างดู
โอเคแล้ว
โอเคไหม
ขอบคุณครับพี่นิกกี้
ดูน่าสงสาร
โอเค
โอเค
จังเลย
เดี๋ยวพี่
อ่า
ขอบคุณ
โอเอ็นดูเธอ
คร
นิกั
นะ
บ
กี้ถอยหลังนิดนึงลูกถ่ายรูป
เอ็นดูเอ็นดู
ได้ได้ได้
เอายังไงมาไปถ่ายกับพี่พี่หนุ่มมาก่อน
ไม่มีงานไหนที่มางานจีทีวีแล้วไม่ได้สัมภาษณ์นิกกี้งงมาก
เออ
ได้พี่
ทุกปี